ครับ
ขยายไปอีก ซูมแล้วนะ ขยายขึ้นไปเห็นเยี่ยมเลยโอเค นะ สวัสดีครับมาวินเชียงกงครับผมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม วันนี้ก็มีรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับผม เป็นรถบัสยาวประมาณ 8 7 เมตรไม่เกิน8 เมตรนะครับผมเดี๋ยวใส่หมวกกันห่อน เห็นปะมีแสงอยู่นี่ปะ แสงอยู่นี่มีปะ
มีครับมี
โอเคครับผม รถคันนี้ ลูกค้าซื้อไปจากทางร้านเรานะครับลูกค้าจากจังหวัดตากนะครับจะเอาไปวิ่งโดยสารซื้อไปได้ประมาณ3 ปี 3 ปี 4 ปีนี่แหละครับผม ลูกค้ามาขับไปจากกาฬสินธุ์เลยนะครับ ขับไปที่จังหวัดตากแล้วทีนี้ปัญหาที่ลูกค้าขายกลับคืนมา รถคันนี้ อายุเกิน40 ปีครับผม ขนส่งจังหวัดตากบอกว่า ไม่ให้วิ่ง เส้นทาง คือไม่ให้จดเป็นป้าย10รถรับจ้างประจำทางไม่ได้นะครับผม ก็เลย ได้ขายคืนมาให้กับทางร้านของเรานะครับอ่ะมาดูกันว่าสภาพเครื่องมันยังเดิมๆตอนที่ซื้อไปจากร้านเราไหม4 ปี หน้าที่โดนตัดมาก็คือเราจ้างรถยกมานะครับเราไม่กล้าขับครับผมมันไกลเกินไปจังหวัดตากเราก็เลยให้รถยกกลับมาให้นะครับ รถคันนี้เอกสารคู่มือเรียบร้อยนะครับแจ้งม.79เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เป็นสายคลาสสิกอีกคันหนึ่งนะครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดกำลังหารถไปทำร้านอาหารร้านกาแฟร้านก๋วยเตี๋ยวหรือว่าร้านตัดผมหรือว่าทำรีสอร์ทรถบ้านได้หมดนะครับเพราะว่าได้ทรงละคลาสสิกแล้วอยากได้เป็นขับได้โอนได้นะครับผมคันนี้ แต่ว่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าขนส่งทั่วประเทศไทยนี่เหมือนกันหรือเปล่านะครับเพราะว่ารถ40 ปีให้วิ่งเป็นป้าย10หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมที่อื่นนะครับแต่ว่าที่จังหวัดตากไม่ได้นะครับเพราะว่าลูกค้า แจ้งผมมาอย่างนี้ผมก็ <laughs> เลยเว้าตามลูกค้า มีประตูขึ้นลง หน้าหลังสองทางนะครับ ทรงคลาสสิก เดิมๆเลยผมซื้อมาจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับคันนี้4 ปีที่แล้วครับผมซื้อมาจากจังหวัดศรีสะเกษเป็นรถวิ่งประจำทางนะครับ ศรีสะเกษยังวิ่งไล่เลยจังหวัดตากวิ่งไม่ได้ มาดูครับผมว่าช่วงล่างเป็นของ ตัวนี้เป็นช่วงล่างของ Hino KL นะครับผม ตัวนี้ใช้เป็นยาง825ขอบ20นะครับ KL เป็นของ Hino KL สภาพยางพอใช้ได้นะครับ ยางหน้าด้านซ้ายก็โอเคครับพอใช้ได้ของมือนะ825ขอบ20ครับเป็นคานหน้าของ KL เลยครับคันนี้น่าจะ KL ทั้งคันไหมโค้ดคัดซี โค้ดคัดซีก็ KL นะครับคันนี้ เดี๋ยวเอาเบิ้ง กลับขึ้นอีกรอบ มาเบิ้งยาง สภาพล้อหลังด้านขวาก็สภาพยางพอใช้ได้นะครับผม เป็นกระทะคิ้วยางผ้าใบครับ อันนี้เป็นล้อ ด้านขวา สภาพยางพอใช้ได้ครับผม โอเค มันบ่มีประตูเปิดตรงนี้ตัวนี้
ว่า
แสดงว่าขึ้นทั้งพื้นเลย
แม่นมันเป็นตัวเดียว
เบื้องหน้าเต็มๆก่อนยังเป็นเบื้องหน้าเต็มๆ เป็นกระจก2บานนะครับ ถือว่าโบราณอีกคันนะครับผมคลาสสิกอีกคันแต่ว่าเหล็กตัวนี้เราเก็บไปอยู่นะครับเวลาลูกค้าซื้อไปแล้วก็สามารถเชื่อมต่อได้ ขึ้นมาเบื้องเครื่องรถ เครื่องรถแสดงว่าลูกค้าซื้อไปจากเรา ไม่ได้ใช้งานนะครับก็ซื้อไปน่าจะจอดทิ้งไว้เฉยๆนะครับ แย่งไปรอบๆเลย โอ้แสดงว่าไม่ได้ใช้งานจริงๆครับ ซื้อไปจอดเลย เป็นเครื่องฮีโน่6สูบนะครับผม เป็นเครื่องฮีโน่6สูบ WO6E 165 แรงม้านะครับตัวนี้เป็นเครื่องนอกนะครับผม ถ้าลูกค้าซื้อไปไม่ได้ใช้งานผมก็การันตีให้ ว่าเครื่องดีนะครับผมเพราะว่าซื้อไปจากทางร้านเราในเครื่องดีมาก เพราะว่าลูกค้าซื้อไปไม่ได้ใช้เลย แต่ว่ามีแบตเตอรี่วะ น้ำก็น่าจะ น้ำมีอยู่
แบตนั่นน่ะเขาน่าจะถอดไปแล้วครับ
แบตได้เบิ่งวะ แบตมีปะ
ผมว่าเขาถอดไปแล้ว เขาถอดไปแล้วครับ
เสียงยังสปอกแป๊ก
พี่ครับมาแบตกลัวมาแบตด้วยพี่เขาถอดแล้ว
พอแล้วบ่
ถอดแล้วครับ
ก็สรุปว่าไม่ได้ฟังเสียงนะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่ ถอดออกไปแล้ว โอ้ห่อนเขาวะ ไป กลับมาถ้าผิดมา ฝุ่นเกาะอันนี้เป็น สิ่งส่วนที่แยกออกนะครับตัวนี้เป็นสิ่งส่วนที่แยกออกสามารถจะเชื่อมต่อกับขึ้นได้ หรือว่าเขาหาเหล็กตัวไม่ใส่ก็ได้อันนี้เป็นเผาข่างที่ ตัวนี้เป็นเผาข่างที่รถจกคนถอดออกให้ แล้วประกอบขึ้นไปครับผม จะประมาณนี้ ครับคุณยางไว้บน ประตูนี้ก็น่าจะเปิดได้นะ เปิดได้ครับแต่ว่าเขาเจ้าล็อกไว้ โอ้ห่อนเขาเจ้า ลงไป ไม่ไหวแล้ว แดดเดือน4เดือน5ครับพี่น้อง แดดเดือน4เดือน5อ้อนคัก น้ำเผึ่งที่หวานนะ มานี่ อ่ะลงรถมา ก็ สรุปนะครับรถบัส7 เมตรไม่เกิน8 เมตรคันนี้นะครับผมเป็นคัสซีฮีโน่ KL แล้วก็ช่วงล่างเป็นของ KL หน้าหลังเลยนะครับใช้เป็นยาง825ขอบ20แล้วก็เป็น เครื่องฮีโน่6สูบ WO6E 165 แรงม้า นะครับผม ระบบพวงมาลัยแป๊บนึง ลืมไป ตัวนี้นะ เป็นเบรกธรรมดานะครับเป็นเบรกลมดูด กระปุกพวงมาลัยก่อนเบิ่งกระปุกพวงมาลัยก่อน ระบบพวงมาลัยธรรมดานะครับระบบเบรกลมดูดนะครับผม ก็ถ้าลูกค้าท่านใด อยากไปทำร้านอาหารร้านกาแฟหรือร้านก๋วยเตี๋ยวหรือว่าทำรีสอร์ท ไม่เอาเครื่องเกียร์ เอาแบบลากเข็นไปได้นะครับผมทะเบียนไม่เอาก็อยู่ประมาณไม่เกิน 120,000 บาทนะครับ 120,000 บาทให้ลากเข็นไปได้นะครับผม ถ้าเอาแบบขับได้ไปเลยก็อยู่ประมาณแสนปลายๆนะครับผมคันนี้ ถ้าลูกค้าเอาแบบขับได้วิ่งได้เอาแบบโอนได้นะครับผม ก็อยู่ประมาณ ผมขายอยู่ 190,000ครับคันนี้ 190,000เพราะว่าเครื่องสุดยอดมากนะครับตัวนี้ ก็ เจ้าหน้าที่แล้วนะ
10ครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับสวัสดีครับ